สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆวง G-IDLE กันนะครับในตอนนี้นั้น (G)I-DLE ก็ได้มีการปล่อยคลิปพิเศษนะครับเป็นคลิปสำหรับเพลง B-side อีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือเพลง Never Stop Me นั่นเองซึ่งเพลง Never Stop Me เนี่ยนะครับก็เป็นเพลงในอันดับที่สองของอัลบั้มเต็มชุดแรกจาก (G)I-DLE อย่าง I Never Die นั่นเองนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยก็ได้มีการปล่อยคลิปเพลงนี้ออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้รับชมแล้วก็ได้รับฟังเพลงดีๆอีกหนึ่งเพลงจาก G-IDLE นะครับในเพลงนี้เนี่ยสาวๆเนี่ยก็มาในลุคของสาวร็อกนะครับเป็นสาวร็อกพังนะครับในธีมชมพูดำน่ารักมากๆเลยแต่ละคนนั้นเนี่ยก็แต่งตัวกันมาได้เท่มากๆแต่ก็ยังปนความน่ารักแล้วก็ความคูลมากๆด้วยและเพลงนี้นะครับก็ยังเป็นอีกหนึ่งเพลงจาก G-IDLE ที่มีสไตล์ที่เก๋มากๆนะครับเป็นเพลงแนวร็อกในยุค สองพัน ที่เนื้อหาของเพลงนั้นเนี่ยได้มีการพูดถึงความรู้สึกของการที่จะต้องเลิกรากันไปนะครับสำหรับคนรักทั้งสองคนและสาวๆนั้นเนี่ยก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆแถมในตัวมิวสิกวิดีโอตัวนี้นะครับสาวๆนั้นเนี่ยก็ยังน่ารักมากๆกันอีกด้วยแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ออกมาโชว์ความสดใสของตัวเองผ่านบทเพลงนี้นะครับถึงแม้ว่าเนื้อหานั้นจะมีการเกี่ยวข้องกันกับการเลิกรากันไปนะครับแต่สาวๆนั้นเนี่ยก็กลับสื่อสารออกมาให้พวกเราเห็นผ่านตัวมิวสิกวิดีโอตัวนี้ได้แบบสดใสกันมากๆเหมือนเป็นมิวสิกวิดีโอที่ออกมาให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังรู้สึกผิดหวังกับความรักหรือว่ากำลังอกหักอยู่นั่นเองนะครับยังไงเนี่ยใครที่อยากรับชมรับฟังเพลงนี้แล้วก็ดู เอ็ม วี ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับที่ช่อง Official ของ G-IDLE ตอนนี้ก็มีการปล่อยออกมาให้แฟนๆนั้นเนี่ยได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้ออกมานั้นแฟนๆก็เข้ามาพูดถึงกันเกี่ยวกับ เอ็ม วี ตัวนี้ของ G-IDLE กันมากมายเลยบางส่วนนะครับก็ชื่นชมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากๆอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลง B-side ที่น่าฟังมากๆและ (G)I-DLE นั้นเนี่ยเธอก็ยังทำมันออกมาได้ดีมากๆบางส่วนเนี่ยก็ชื่นชมนะครับว่าการแต่งเพลงของสมาชิกที่มีส่วนร่วมในเพลงนี้นะเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆและก็เป็นคนที่เรียบเรียงเนื้อหาเพลงเนี่ยได้ดีมากๆเช่นกันและพอสาวๆ (G)I-DLE ทั้งห้าคนมาร่วมกันถ่ายทอดความรู้สึกของเพลงนี้ออกมามันก็ดีมากๆเข้าไปอีกเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับที่มีแฟนๆเนี่ยชื่นชอบเพลง B-side ในอัลบั้มของ I Never Die กันมากมายขนาดนี้อย่าง My Bag นั้นเนี่ยก็ได้รับการพูดถึงและก็มีคนชื่นชอบกันมากมายเลยและในตอนนี้นะครับ Never Stop Me นั้นก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงแล้วที่แฟนๆนั้นกำลังตกหลุมรักเพลงนี้นะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งเพลง B-side จาก G-IDLE ที่ดีมากๆเลยยังไงเนี่ยใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังเพลงกันได้นะครับหรือว่าใครนั้นเนี่ยที่ได้ดู เอ็ม วี ตัวใหม่ตัวนี้แล้วแล้วก็ได้ฟังเพลง Never Stop Me แล้วเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชอบเพลงนี้กันไหมชอบตัวมิวสิกวิดีโอที่สาวๆนั้นออกมาร้องกันไหมเนี่ยก็มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับเรานั้นเนี่ยเพลงนี้ต้องยกให้ท่อนเปิดของมินนี่แล้วก็ท่อนปิดของมินนี่เลยเธอนั้นเนี่ยทำไว้ได้ดีมากๆและเสียงของมินนี่เนี่ยก็ยังคงสะกดคนฟังได้ดีตั้งแต่ครั้งแรกจนจบเพลงเลยนะครับเป็นการเลือกเปิดมาด้วยเสียงของมินนี่แล้วก็จบด้วยเสียงของมินนี่ที่เรานั้นประทับใจ มากๆเลย และมินนี่กับเสียงของเธอนั้นเนี่ยก็สะกดให้เรานั้นฟังตั้งแต่ต้นจนจบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเพลงที่ดีมากๆเลยยังไงเนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปรับชมรับฟังกันด้วยนะครับไม่แน่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเพลงนี้ก็อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งเพลงของ (G)I-DLE ที่ขยับขึ้นมาในชาร์ตและก็รับบทเป็นนางไต่ชาร์ตก็ได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็แวะมาอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับไอดอลกันแบบเล็กๆน้อยๆนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของ (G)I-DLE เองก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ (G)I-DLE กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ k-pop หรือว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสาวๆไอดอลทั้งห้าคนมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกมาชวนทุกคนเมาท์มอยกันแบบนี้อีกรอติดตามกันไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วนะครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง